สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้า วันศุกร์ที่ 6 ตุลานะครับ 2566 วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 6 นะครับ ตุลา 2566 เผื่อใครดูคลิปนี้นะครับ จะได้รู้ว่าออกวันไหน วันนี้ก็มีพระเก่าๆหลากหลายเลยนะครับ แบ่งปัน 350 บาท มีกรอบใส่ให้ด้วย สวยงามมากครับผมก็แบ่งปันเหมือนเดิมนะครับ ติดตามหมายเลขได้เลยครับผม เบอร์โทรข้างล่างนะครับ กับ ID Line ดูเพื่อนดูภาพเพิ่มเติมก็เพิ่มเพื่อนนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ องค์ที่ 1 สมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จเนื้อสวยมาก นี่ มวลสารจัดเลยไหมครับ <coughs> เม็ดลงเม็ดแร่อะไรเยอะแยะหมดเลยขาวๆเลยเต็มเลย เปิดให้ดูนะครับ เปิดให้ดู เปิดได้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ดูที่ศีรษะท่านสิ มีเม็ดอะไรไม่รู้ขาวๆอะไรไหมเม็ดพระธาตุหรืออะไรแบบนี้ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยฝังอยู่ด้วย นี่ สวยนะครับ ลองดูนะครับนี่หมายเลข 1นะครับ แบ่งปันนะครับ แบ่งปัน มีปลายทางมีโอนนะครับ เอาที่สบายใจทุกท่านเลย ในราคา 350 บาทนะครับ ฟรีค่าส่งครับผมนี่ หมายเลข 1ครับ หมายเลข 2ครับ นี่ ครึ้มๆหน่อยนะครับ วันนี้ฝนตก โปรยๆนะครับ แต่ท้องฟ้าครึ้มเลยตกทั้งคืนนะครับ นี่ลองดูนะครับ มีเป็น3ชั้นขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็มีสมเด็จนั่งไม่รู้พิมพ์อะไรนะครับ ไม่รู้นะครับ สามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ สวยงามมาก สามลงสามเหลี่ยมนี่คมชัดได้ทรงได้ฉากเห็นไหมครับ นี่ เนื้อนี่แห้งเก่านะครับ แตกแรงงรายงานเลย เห็นไหมครับ ยุบย่นแยก หมายเลข 2นะครับ นี่ข้างหลังครับ หมายเลข 2ครับ ไลฟ์ยังไงได้อย่างนั้นนะครับ ไลฟ์พร้อมกรอบก็ได้พร้อมกรอบนะครับนี่ หมายเลข 3นะครับตรงนี้ นี่ดูเนื้อครับ เสียนจะเอียงนิดนึงครับ เกรดเอียง ซุ้มเอียง ซุ้มโยเขาเรียกซุ้มโยหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย มวลสารเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงจัดนะครับ เนื้อนี่จัดมาก แห้งคม นี่เห็นไหมครับ แตกยุบย่นแยกกรอบเกือบ มีกรอบกระจกตรงนี้ด้วยนะครับ ขึ้นมานิดนึง ชัดนะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม <coughs> เอาตามความชอบเลยนะครับแบ่งปัน350 บาท นี่หมายเลข3นะครับ ติดตามหมายเลขนะครับ หมายเลข4ครับ นี่แห้งๆเลยนะครับ มวลสารจัดนะครับเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาว นี่ ลักลึกลอกแล้วนะครับดำๆนี่คือลักนะครับเห็นไหมแห้งพิมพ์ทรงสวยนะครับทะลุซุ้มนะครับเกียรติทะลุซุ้ม นี่เลยนะครับหมายเลข4ครับ หมายเลข5ครับ นี่ ข้างหลังไม่ได้นะครับปิดไว้อย่างนี้ เป็นพระเก่าพระเก็บนะครับนี่กรอบสวยมากนะครับ เนื้อพระก็สวยตะเกียบทะลุซุ้มนะครับเห็นไหมครับ นี่เม็ดขาวเม็ดดำเม็ดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยมวลสารนะครับแห้งแล้วก็เก่า นี่เลยนะครับหมายเลข5นะครับตรงนี้ นะมีเม็ดพระธงพระธาตุอะไรด้วยเห็นไหมครับ นี่ผมเห็นนี่ผมเห็นนี่ตรงนี้ เห็นไหม นี่ สวยงามนะครับ หมายเลข5ครับ <coughs> หมายเลข6ครับ นี่โอ้โหออกงานเลยนะครับเหลืองเลยนะครับตรงนี้ นี่ งาเลยเหลืองเลยนะครับนี่ สวยงามมากนะครับนี่ โอ้โหดูดิเนื้อบึกบึน แกร่งนะครับบึกบึนมากนะครับดูดิ ลอกแล้วนะครับไอ้ฉาบที่ทองที่รัก ป้ายรักษาเนื้อพระดูเนื้อออกมานี่สวยงามมากดูดิ แกร่งมากเนื้อพระแกร่งมากนะครับเกศทะลุซุ้มด้วยนะครับนี่ สวยงามนะครับตรงนี้ ไม่หักนะครับสมบูรณ์ครับสมบูรณ์ ผมนี่มันบังเฉยๆนะครับมุมมืด นี่ดูเนื้อพระดีกว่าสวยงามนะครับมวลสารจัดถูกไหมครับแกร่ง หมายเลข6นะครับตรงนี้ ในกรอบอย่างนี้ นี่เลย หมายเลข6ครับ หมายเลข7ครับ <coughs> นี่ มวลสารจัดนะครับ นี่ สวยงามนะครับนี่เนื้อนี่แห้งเก่ามากเลยดิ ครับผม นี่แกร่งมากดู หมายเลข7นะครับตรงนี้สวยงามครับสวยงามสวยงามทุกองค์ครับผมแบ่งปันได้เลยนะครับ350 บาทเบอร์โทรข้างล่างครับ ID LINE ปิดตามหมายเลขนะครับนี่หมายเลข8ครับ โอ้โหดูพิมพ์ทรงสวยมากนะครับดูเนื้อจัด นี่มวลสารโอ้โหดูดิครับ นี่หมายเลข8นะครับตรงนี้ นี่ เป็นไงครับ สวยงามมากครับ หมายเลข8นะครับเกศทะลุซุ้มด้วยครับผมดูเนื้อดิครับดูเอานะครับตามภาพเลย สวยงามนะครับได้ทั้งกรอบได้อะไรไลฟ์ยังไงได้อย่างนั้นนะครับนี่ได้กรอบไปด้วยสวยๆอย่างนี้เลยไม่ต้องไปหาซื้อกรอบอีก เก็บไว้ได้เลยนะครับนี่แบ่งปัน350 บาทครับผมสวยมากครับผม หมายเลข8ครับ <coughs> หมายเลข9ครับนี่โอ้โหดูเนื้อครับแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ ยอดครับ นี่ ดูครับมีหน้าอกมีเม็ดอะไรด้วยไม่รู้นะครับลองดู นี่ สวยงามมากครับผม นี่เลยนะครับ หมายเลข9นะครับตรงนี้สวยงามแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยครับผม หมายเลข10ครับ นี่ ดูครับโอ้โหดูเนื้อผ้าดิครับ ความเก่าคราบกุคราบอะไรยังอยู่เลยนะครับความแห้ง นี่ ครับผม นี่เลยนะครับวันนี้แสงไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้ <laughs> ฟ้าครึ้มนะครับ แต่ก็ยังดูได้ครับนี่สวยงามนะครับนี่ หมายเลข10นะครับตรงนี้เก่งแกร่งสวยๆเลยดูคราบกงคราบกุคราบอะไรยังอยู่เลยนะครับคราบเบ้าคราบดินอะไรไม่รู้เยอะแยะเขาเรียกนะครับ ดูความเก่าก็พอครับผม เก่ากับพิมพ์ทรงครับผม หมายเลข10นะครับตรงนี้ หมายเลข11ครับ สวยมากนะครับดูดิมวลทรงมวลสารพิมพ์ทรง ได้รูปนะครับ เนื้อจัดแห้งเก่าดูดิ โอ้โหดูเนื้อนี่ครับขนาดนี้ไม่เก่าไม่สวยไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะสวย จัดมากเลยนะครับ นี่ ไปเลยหมายเลข11ครับ หมายเลข12ครับนี่ อันนี้เป็นขุนแผนนะครับเนื้อดินนะครับนี่โอ้โหเป็นไงครับสวยงามมาก หลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมนี่ตะกรุด2ดอกนี่ เป็นขุนแผน ทิมนะครับนี่เนื้อดินลองดูนะครับเนื้อนี่ละเอียดยิบเลยแห้งเก่าเลยนะครับ นี่ นะครับสวยงามมากนะครับสวยงาม เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อดินนะครับนี่ ตะกรุด2ดอกสวยๆเลยหมายเลข12ครับ หมายเลข13ครับ นี่เนื้อดินนะครับดินดำเลยนะครับนี่ ดำ ตะกรุด2ดอกนะครับบอกดำๆนะครับเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิม นี่เลยนะครับ แห้งมากนะครับเนื้อนี่สวยแห้งเลยนะครับ ตะกรุด2ดอกนะครับ ปู่ทิมนะครับ นี่หมายเลข13หมายเลข14ก็หลวงปู่ทิมนะครับเนื้อดำนะครับตะกรุด2ดอกเหมือนกันนี่ครับผม นี่เลยนะครับนี่ แบ่งปันได้เลยครับนี่ หมายเลข14นะครับ หมายเลข15ครับ นี่ ตะกรุด2ดอกนะครับเป็นขุนแผน เนื้อดินนะครับดินดำเลย นี่ แห้งเก่ามากนะครับ สวยงามครับ แบ่งปันนะครับ350 บาท ทั้งคลิปเลยครับผม นี่เบอร์โทรข้างล่างครับกับ ID ไลน์ดูภาพเพิ่มเติม เอาไว้ข้างบนก็ได้ครับนี้ หมายเลข15แล้วนะครับ หมายเลข16ครับเป็นสมเด็จเนื้อเปียกทองนะครับเนื้อเปียกทองนะครับ นี่ข้างหลังเป็นพระรอดนะครับเป็นเนื้อเปียกทอง นี่ เป็นสมเด็จนะครับหนักนะครับเนื้อเปียกทองนะครับ นี่ทองโบราณนะครับเนื้อเปียกทอง เป็นพระสมเด็จครับ เป็นเนื้อเปียกทองนะครับข้างหลังเป็นซุ้มกอนะครับเฮ้ยเป็นพระรอดนะครับเป็นพระรอด หมายเลข16หมายเลข17ครับ เป็นเนื้อเปียกทองนะครับเป็นพระสมเด็จเนื้อเปียกทอง ข้างหลังเป็นพระรอดนะครับดูครับเก่าครับความเก่า นี่ข้างหลังเป็นพระรอดนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ เป็นพระสมเด็จเปียกทองนะครับ ข้างหลังเป็นพระรอด พร้อมกรอบสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นพระเก่าๆเก็บนะนี่ได้ไปอย่างนี้เลยแล้วยังไงได้อย่างนั้นนะครับ ราคา350 บาทครับผม นะหมายเลข17นะครับ18นี่เป็นพระสมเด็จเปียกทองนะครับ นี่เลยเนื้อเปียกทองนะครับ นี่ เก่าๆสวยๆเลยข้างหลังเป็นพระรอดนะครับ นี่ ไป หมายเลข18แล้วนะครับ19เป็นพระกิ่งนะครับเป็นพระกิ่งเปียกทองนะครับนี่เป็นพระกิ่งเปียกทอง นี่เลยนะครับ น่าจะวัดสุทัศน์นะครับทรงแบบนี้ พระกิ่งเปียกทองนะครับ นี่ กิ่งดังนะครับกิ่งดังนะครับ หมายเลข19ครับ หมายเลข20เป็นเต่าหลวงปู่หลิวเปียกทองนะครับนี่รุ่นปลดหนี้นะครับนี่เห็นไหมครับชัดเจนเลยเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เห็นไหมปลดหนี้เลยเห็นไหมครับวัดไร่แตงทอง ผมไปไหว้มาบ่อยมากนะครับ นี่ เต่าหลวงปู่หลิวนะครับเนื้อเปียกทองสวยงามครับนี่ สวยงามครับสวยงาม หมายเลข20นะครับแบ่งปันได้เลยนะครับ350 บาท หมายเลข21 21นะครับเป็นมเหสวนสองหน้านะครับเปียกทอง นี่เป็นเนื้อเปียกทองนะครับเก่าๆเลย ดูครับไขเขยขึ้นมาเต็มเลย เป็นมเหสวนนะครับสองหน้า นี่เป็นเนื้อเปียกทองนะครับมเหสวน21 22ครับนี่เป็นเนื้อเปียกทองมเหสวนนะครับ สองหน้า นี่ ครับผมนี่เลย สวยๆเลยนะครับเป็นเนื้อเปียกทองนะครับ สองหน้ามเหสวนนะครับนี่ หมายเลข22นะครับ อันนี้23เป็นพระปิดตาเปียกทองนะครับนี่สวยงามมากนะครับ นี่ น่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่สวยงามมากนะครับเป็นพระปิดตาเปียกทอง นี่ สวยครับสวยนี่สวยมาก เป็นเปียกทองนะครับ23 24เหมือนกันครับนี่เป็นปิดตาฐานสูงเลยตัวนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเอี่ยมเหมือนกันนะครับปิดตาเนี่ย อุ้ย แกะหลุดเลยนี่ให้ดูจะๆเลยก็ได้นี่เนื้อนี่ไข่เขยขึ้นนี่นะครับความเก่า นี่ เป็นพระปิดตานะครับ นี่ ความเก่านะครับความเก่านะครับเป็นพระปิดตาเปียกทองเนื้อเปียกทองนะครับสวยงามมากนะครับ นี่ ครับผม น่าจะเป็นหลวงพ่อเอี่ยมนะครับ นี่24ครับ25เป็นพระปิดตาเปียกทองนะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบนี่ด้านหลังนี่นะครับผม นี่ไขขึ้นเลยนะครับสวยงามมากนะครับ นี่หลังแบบ หมายเลข25ครับ26เป็นปิดตาหลังแบบหลวงพ่อเอี่ยมเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อเปียกทอง หลวงพ่อแก้วหลวงพ่อแก้วไม่ใช่หลวงพ่อเอี่ยมหลวงพ่อแก้วนะครับ วัดเครือวันนะครับเนี่ยแต่เป็นเนื้อเปียกทองนะครับ เก่าๆนะครับ ครับผม26ครับ27ครับนี่ เป็นเนื้อเปียกทองนะครับเป็นเนื้อเปียกทอง วัดท่ากระดานนะน่าจะเป็นวัดท่ากระดานหรือวัดหรือว่าพระท่ากระดานพระท่ากระดานนะ เราเรียกนะก็วัดท่ากระดานเลยอ่ะไม่รู้นะอ่ะเนื้อนี่ไขขึ้นเลยนะเป็นเนื้อเปียกทองวัดท่ากระดานนี่แหละทำ นี่ สวยงามมากนะครับ นี่เป็นเนื้อเปียกทองนะครับ หมายเลข27ครับ28นี่เป็นปิดตานะครับนี่ยันเต็มเลย พระปิดตานะครับ สวยงามมากนะครับยันเต็มเลย นี่ ครับผม หลวงปู่เอี่ยมนะ จะแกะให้ดูนะครับผมจะแกะแต่มันแกะยากนะ แกะให้ดูนะครับ นี่ได้แล้วครับผม มา นี่นะครับดูเนื้อดิครับ เก่า เลยนะครับ นี่มียันด้วยนะครับเต็มเลย ล่างเป็นล่างนะครับ นี่แห้งเก่านะครับ ปิดตานะครับ <coughs> มาปิดตาหลวงปู่เอี่ยม <coughs> โทษทีครับ เอี่ยมวัดสะพานสูงนะตัวนี้วัดสะพานสูง นี่นะครับเดี๋ยวใส่เองนะครับกรอบ หมายเลข28ครับ ใส่กรอบ29ครับนี่ เป็นพระเชียงลุงนะครับพระเชียงลุง อยู่ในกรอบนะครับนี่แกะออกจากกรอบให้ดูเลยเป็นพระเชียงลุงนะครับนี่ แห้งๆเนี่ยแห้งเนื้อนี่แห้งเก่านะครับโลหะยังแห้งยังเก่าเลยนะครับคราบไขคราบอะไรเต็มเลย เป็นเชียงลุงนะครับเนื้อน่าจะออกเงินๆนะครับ น่าจะมีแร่เงินผสมเยอะครับ นี่เป็นเชียงลุงนะครับเป็นเชียงลุง นี่ผมเป็นพระเชียงลุงนะครับ นี่ แบ่งปันครับแบ่งปันเลยใครรู้ใครชอบปิดเลยนะครับนี่คนไม่รู้ไม่ชอบไม่เป็นไรครับผมใครรู้ใครชอบปิดนี่ ใส่กรอบมาเรียบร้อยนะครับเป็นพระเชียงลุงนะครับ หมายเลข29นะครับ30เป็นท่ากระดานนะครับนี่ท่ากระดาน อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วถ้ำชานะครับเนื้อตะกั่วถ้ำชา หนักนะครับวัดท่ากระดานนะครับ นี่ แกะให้ดูแกะให้ดู นี่ พระท่ากระดานนะครับ นี่เห็นไหมครับดูเนื้อด้วยครับสวยงามมากนะครับ นี่ เป็นตะกั่วถ้ำชานะครับเนื้อตะกั่ว นี่คมสวยนะครับวัดท่ากระดานครับมี30รายการนะครับแบ่งปันได้เลย นี่รายการที่30นะครับวัดท่ากระดาน ในราคา350 บาทนะครับนี่เบอร์โทรข้างล่างกับ ID Line ข้างล่างนะครับผม นี่ขอบคุณครับปิดได้เลยนะครับผม